แต่พอทานออริซ่าเข้าไปคือไม่เหนื่อย แล้วก็ไม่เพลีย5 วันที่ทานแล้วอ่ะคือลืมไปเลยว่าเคยชาที่ขาคือแต่หายไปโดยที่เราไม่ทันได้รู้ตัวว่าเอาอาการชานี่คือหายไปแล้วค่ะแล้วก็คือนอนหงายได้
อืม
คือที่สำคัญเลยที่รู้สึกว่ากลับสู่แบบสภาวะปกติก็ก่อนหน้าที่จะมารู้จักออริซ่าแล้วก็ได้ทานออริซ่าเนี่ยนะคะคือมีอาการแบบเหนื่อยง่ายแล้วก็คือหายใจไม่ทั่วท้องไม่เต็มหน้าอกแล้วก็แบบคือว่านอนแล้วก็แน่นคืออาการ2 ปีที่ผ่านมาคือนอนแล้วมีเหมือนมีอะไรมาทับที่หน้าอกแล้วหายใจสะดุดทรมานมากๆเลยคือนอนหงายไม่ได้แล้วพอนอนบางทีนอนแล้วแบบหัวใจเต้นแรงมากแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกคืออาการเป็นเยอะขนาดนี้คือเต้นแบบเต้นรัวแล้วคือต้องตกใจตื่นมาทำอะไรนิดนึงก็ต้องหยุดพักมีอาการเริ่มขาชา ขึ้นมาถึงหัวเข่าวิตกกังวลว่าเป็นอะไรคือคุณอัดก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์โอลิซ่าก็ทานได้5 วันการทานครั้งแรกก็คือเช้า2 เม็ดเช้ากลางวันแล้วก่อนนอนครั้งละ2 เม็ดคือทานได้5 วันคือเห็นผลคือว่าแบบมารู้ตัวอีกทีคือไม่เหนื่อยคือทำอะไรนี่คือแบบปกติทำงานบ้านเดินกวาดบ้านล้างจานนิดนึงก็คือเหนื่อยแล้วต้องนั่งพักคือแบบหายใจไม่ออก แล้วก็คือแบบต้องนอนแบบเพื่อให้มีแรงกลับมาสักพักหนึ่งถึงจะคือลุกขึ้นกลับมาทำงานบ้านได้ร่างกายคือหายใจอิ่มขึ้นแล้วมีความรู้สึกว่าจากที่เคยชาตรงหน้าอกไม่มีมันโล่งมันโล่งคือจากความรู้สึกจริงๆว่าคือมันโล่งจริงๆ
อืม อืม อืม
คือปวดศีรษะนี่ก็ลืมไปเลยค่ะว่าเคยปวดศีรษะไม่มีการเครียดสุขภาพดีขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็รู้สึกได้ค่ะว่าไม่มีอะไรที่ต้องวิตกกังวลเลยคิดว่าจะรักษาดูแลอย่างต่อเนื่อง
อืม อืม
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับอีกประการหนึ่งก็คือว่าตัว gamma oryzanol นะครับมีงานวิจัยนะครับของบริษัท ในญี่ปุ่น ทดสอบมาเห็นว่าการลดลงของ T-bar หรือ lipid peroxidation ในกระแสเลือดเนี่ยลดลงได้อย่างชัดเจน อย่างชัดเจนไอการเกิด lipid peroxidation ในกระแสเลือดนี่ครับส่งผลทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายมากมายก่ายกองนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจนะครับหรือเป็นโรค stroke นะครับหรือเป็นโรคมากมายก่ายกองที่เกิดจากไอ lipid peroxidation ในตรงนี้ gamma oryzanol ตรงนี้ไปลดการเกิด lipid peroxidation เพราะฉะนั้นจึงเหมาะกับคนไทยเพราะคนไทยเนี่ยชอบเที่ยวดึกชอบสังสรรค์พอสังสรรค์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยขณะที่เราหลับกลางคืนแล้วก็จากสภาวะที่เราดื่มหนักอะไรต่างๆมา ก็ทำให้สภาวะของการเนี่ย lipid peroxidation ในกระแสเลือดมีสูงนะครับจึงนำไปก่อเกิดโรคมากมายก่ายกองเพราะการที่เราทาน gamma oryzanol ลงไปเนี่ยมันสามารถช่วยทำให้ไมโคร เส้นเลือดฝอยเนี่ยเกิดการหมุนเวียนได้ดีขึ้นนะครับและขณะเดียวกันก็ทำเป็นลดปริมาณของ lipid peroxidation ในกระแสเลือดเนี่ยให้ลดลงเราจึงทำให้ร่างกายตื่นมีความแข็งแรงแล้วก็ ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคที่ไม่พึงประสงค์เหล่านี้ก็จะลดลงตามลงมาด้วยนะครับ การเกิด lipid peroxidation เนี่ยนะครับผมจะโชว์ให้เห็นในภาพนี้นะครับเราคงจะเห็นว่าในกลุ่ม control คือกลุ่มที่ไม่ได้กินเหล้านะครับเพื่อคนไม่กินเหล้าเนี่ยเราคงจะเห็นว่าเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มคนที่กินเหล้าเนี่ยการเกิด blood oxidation หรือ lipid peroxidation ในกระแสเลือดของคนนี้จะสูงมากกว่าคนทั่วไปเนี่ยประมาณ4เท่า นะครับแต่เมื่อเรามีการทาน gamma oryzanol ลงไปเนี่ยทำให้ไอการเกิด T-bar หรือการเกิด blood oxidation ตรงนี้ลดลงมาแทบจะเป็น สูงกว่าคนที่ไม่ดื่มเหล้าเพียงนิดเดียวนี่คือว่าตัวนี้มันสามารถช่วยป้องกันการเกิด blood oxidation สิ่งผลที่ตามมาก็คือถ้าเรามาดูการทำงานของตับดูจากค่าเอนไซม์นะครับควบคุมกลุ่ม control นะครับกับกลุ่มคนที่กินแอลกอฮอล์เราคงเห็นว่ากลุ่มคนที่กินแอลกอฮอล์เข้าไปนี่นะครับค่า GOT แล้วก็ค่า GPT เนี่ยสูงกว่าคนที่ไม่ได้กินเหล้าเนี่ย ประมาณ 5 เท่า นะครับสูงกว่าประมาณ 5 เท่าเมื่อแต่หลังจากที่เรากิน gamma oryzanol ลงไปเนี่ยค่าเอนไซม์ตับตรงดังกล่าวนี่ครับลดลงมาเนี่ยครับ สูงกว่าค่าปกติของคนทั่วไปแค่ประมาณเท่ากว่าเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจากประเด็นดังกล่าวเนี่ยจึงได้เห็นผลได้ชัดเจนนะครับว่า gamma oryzanol เนี่ยสามารถลด ค่าการถูกทำลายจากเอนไซม์ของตับตรงนี้ได้อย่างชัดเจนทั้งนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากค่าของ blood oxidation หรือ lipid peroxidation ในกระแสเลือดลดลง จึงทำให้ค่าเอนไซม์ตับเนี่ยพลอยลดต่ำลงไปด้วยนะครับจากภาพนี้จึงเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า gamma oryzanol เป็นสารที่มีประโยชน์ต่อคนที่ชอบดื่มและคนที่ชอบสังสรรค์นะครับเพราะเมื่อเราดื่มเราสังสรรค์แล้วไปเนี่ย เราได้ความสุขทางหนึ่งแต่ขณะเราก็เกิดโทษในทางคือมันทำร้ายร่างกายเราก็ควรจะเลือกทานอาหารเสริมที่มีประโยชน์เพื่อไปเสริมในตรงส่วนที่เราขาดตรงนี้ลงไป นะครับ